รักษาความสงบแห่งชาติ ขณะที่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชม
วันนี้เราก็จะมาสอนการอัปเกรดการ
เมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ครับท่านขึ้นที่ปัตตานีนะครับนราธิวาส
หน้าจอนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่
ปัตตานีในเขตอำเภอเมืองนราธิวาสที่รีสอร์ทนะครับ
คอมพิวเตอร์ กดคลิกขวาไปที่ Property
เป็นเหตุระเบิดอย่างน้อย สิบห้า จุด มีคนเสียชีวิต
เปิดมาก็จะเห็นหน้าจอนี้ครับ
สาม คนนะครับ บาดเจ็บมากกว่า หกสิบ คน
เราก็กดไปที่
หลังเหตุการณ์ไม่นานคสช.
Driver Manager
ประกาศคำสั่งฉบับที่ สิบเอ็ด ย้ายเลขาสบค พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง มาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีทันทีนะครับเมื่อคืนนี้
เราก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้กดไปที่ Display Avatar
หลายเหตุการณ์ เดี๋ยวกลับมาครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
เปิดมาก็จะเห็นการ์ดหน้าจอของเราครับ ชื่อของผมจะชื่อ Mobile Intel สี่ Series X Plus Chipset Family ครับ ก็กดคลิกขวาไป กดที่ Update Driver Software เปิดมาก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้ แล้วก็กด ที่ นี่เลยครับ Search อัปเกรดหน้าจอ Driver Software เนี่ย กดไปที่นี่ แต่ของผมอัปเกรดแล้วครับ ไม่ต้องกด แค่นี้ครับ
ลดความสนใจของเขาให้อยู่ที่คุณ Q Press.